สูง ลงสับซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน เหรียญลอดห่วงจงโชคดีสามสองไป
แม่นครับ เขาเมฆไปเลย
หนึ่งหนึ่งว่าแต่บังไฟบ้านไฟ บังไฟบ้านไฟ
เขาเมฆไปเลยนะครับ
แต่ในทางดีนะครับเป็นวันสุดท้ายของที่ พอได้เบิ่งทิศทางลมมาตอนนี้
เขาเมฆก็มีเหลี่ยมๆตา
ทางไก่บังไฟกับที่หางออกใต้หางในเรื่องสุดท้ายนะครับ
ทีรี่อยู่นะครับ ทีรี่อยู่บัง
เอกจักรพัฒน์ครับนภัสฝ่าหวนนะครับผู้ต่อไปท่านขยับนะครับ
ทีรี่อยู่ ทางเละขนาด
จังหวะสุดท้ายของที่ปลายทางเป็นลูกกันแบบไหนติดตามต่อไป
เบิ่งเมฆอะ มีเมฆเบิดมือนะครับ คาดว่า มีฝนรินมาเป็นไปปล่อยหน่อยหน่อยนะครับ
ตามนะครับ การบรรยายบอต่อเนื่อง ทาง ท้ายดำกับควบคุมออกไปที่หางออกซ้ายจักน้อยนะ
คนหลายนะครับ มื้อนี้มีสอง
อดใจรอครับ
มื้อนี้มีสองบ้านนะครับบั้งไฟแสนนะครับ
การเดินทางจากที่ต้นที่ ปลายทางเข้ามานี่
อยู่เหล่าน้อยแล้วก็อยู่หนองคูนนะครับ
ร้อยผ่านไป
ร้อยวิผ่านไปแล้ว คนหลายนะครับ งานฟรี งานฟรีในเขตร้อยเอ็ด เมฆต่ำแฮง บั้งแรกมันลำดาบนะครับ มันเลยแนมเห็นเนาะ บั้งนี้ขึ้นที่รี่
ลุ้นกัน
เมฆก้อนแฮงใหญ่
ใจรอครับอดใจรอ
ก้อนแฮงใหญ่มัน อยู่บ้านหนองคูนนะครับ
ทางด้านในกับเบื้องล่ำนะ
แถวบ่อพันขันนะครับใกล้ๆบ่อพันขัน
พี่น้องเห็นก่อน
ใกล้บ่อพันขันนะครับนั่นปอจักร
สองร้อยแปดสิบแล้ว
เทพจักรพรรดิออกมาแล้ว คนนั่งต่อเพิ่นก็ออกมาแล้วเพิ่นนะ ต่อเพิ่นนะ เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวเทวดา ว่ามีเทวดาเดี๋ยวเทวดา เดี๋ยวเทวดาสองบัง มันอยู่ในบ้านบ่ เพิ่นว่าบ้านเกิดเดี๋ยวเทวดา อาจจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวฟังนี่เดี๋ยวมีบ่
เป็น มันเป็นซ้ำมาเป็นลงไฟบังแรกน้ำ
เดี๋ยวเทวดา รู้จักหน้าเดี๋ยวเทวดาอยู่บ่
ทางไปในทิศทางใด
หน้าเดี๋ยวเทวดา
สามร้อยกับสิบห้าคะแนนแล้ว
เดี๋ยวเทวดาสองบัง จากคิวใดแต่ว่าโอ้ยเดินเด้อ
อยู่ไหน
ออกมาแล้ว
ไปกูละ ป่าน้ำดำมันเด้อพี่น้องนะทางโค้งที่ทางโค้งทางหลังฐานเดี๋ยวไปทางปูทางโมนา ไปทางปูทางโมนา
โอ้คุณเนี่ย
ครับผมครับ ไปกำลังจะลุดเมฆเข้ามาหาเป็นดำเป็น
คุณนะครับ
ครับชัดเจนนะครับ สัญญาณ ครับห้าสิบผ่านไป
ห้าสิบผ่านไป
มองมาแจ้งๆท่าน แจ้งไปเราลงมาครับ
บางต้นไม้แล้ว
บ่ย้อนมานะครับ
บางต้นไม้แล้ว
บ่ย้อนมาหกสิบกะผ่านแล้ว ตามลงมา เตอร์ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับเหรียญลอดห่วง